เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านหน้าต่างเก่า ฮ่าฮ่า เปลวไฟจากตะเกียงสั่นไหว เงาของมันเต้นระริกไปตามผนังไม้ผุพัง ภายในกระท่อมเล็กๆ มืดสลัว ชายชรานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้โยก สายตาจ้องมองลูกสาวทั้งสี่ที่นั่งเบียดกันอยู่มุมห้อง แววตาของพวกนางเต็มไปด้วยความกังวล พ่อของพวกนางไอแห้งๆ ออกมา มือเหี่ยวย่นกำกระดาษแผ่นหนึ่งแน่น คืนนี้ อย่าออกจากกระท่อม น้ำเสียงของเขาแหบพร่า ลูกสาวคนโตขมวดคิ้ว ทำไมเจ้ากะ ชายชราไม่ตอบ ดวงตาของเขามองเลยไปยังหน้าต่าง นอกนั้นมีเพียงความมืดมิดและเสียงลมหอน ลูกสาวคนที่สองกุมมือของน้องสาวไว้แน่น บรรยากาศหนักอึ้ง มีเพียงเสียงไฟจากตะเกียงที่แตกเปรี้ยเป็นระยะ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ทุกคนสะดุ้ง ลูกสาวคนเล็กตัวสั่น ใครกันเจ้าข่าย ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงแค่เสียงเคาะ ชา ฮ่าฮ่า ปัง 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 พ่อของพวกนางลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่าขยับ ดวงตาของเขาวาวโรจน์ เสียงเคาะยังคงดังต่อไป แต่ครั้งนี้มันแรงขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังพยายามจะเข้ามา เงาดำๆทาบทับกระจกหน้าต่าง รูปร่างของมันบิดเบี้ยว แสงจากตะเกียงพลันริบหรี่ หัวใจของทุกคนเต้นระรัว พ่อก้าวไปใกล้ประตู เงานั้นเคลื่อนที่ตาม มือเหี่ยวย่นของเขายื่นไปแตะลูกบิด เสียงลมหายใจของชายชราหนักขึ้น ปลายนิ้วแตะที่ลูกบิดเย็นเฉียบ เงาดำนั้นยังคงนิ่งอยู่หลังประตู เสียงเคาะเงียบลงกะทันหัน ลูกสาวทั้งสี่เบียดกันแน่นขึ้น ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระพริบตา ความเงียบปกคลุมทั่วกระท่อม มีเพียงเสียงลมหอนจากภายนอก ชายชรากลืนน้ำลาย มือของเขาสั่นเล็กน้อย จากนั้นเขาหมุนลูกบิดอย่างช้า ฮ่าฮ่า ประตูแง้มออกทีละนิด แสงจากตะเกียงส่องลอดผ่านช่องว่าง เบื้องหน้ามีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีสิ่งใด แต่กลิ่นเหม็นสาบลอยมากับสายลม กลิ่นคาวคล้ายเลือดสด ฮ่าฮ่า ชายชรารีบปิดประตูทันที เขาหายใจหอบหนัก แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ลูกสาวคนโตขยับเข้าใกล้ พ่อเห็นอะไรหรือเจ้ากะ ชายชราส่ายหน้า เงียบไว้ ห้ามส่งเสียง ลูกสาวทั้งสี่กอดกันแน่น ตะเกียงริบหรี่ลงอีกครั้ง เงาดำนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งที่หน้าต่าง คราวนี้มันใกล้ขึ้น ใบหน้าของมันค่อยๆ ปรากฏให้เห็น เป็นใบหน้าของหญิงสาว แต่ดวงตาของนางว่างเปล่า ปากฉีกยิ้มกว้างจนน่าขนลุก ริมฝีปากเปรอะไปด้วยคราบเลือด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังเข้ามาในห้อง เปิดประตู ให้ข้าเข้าไป เสียงนั้นเย็นเยียบจนขนลุกซู่ ลูกสาวคนเล็กสะอื้นเบา ฮ่าฮ่าชายชรากำมือแน่น เขารู้ดีว่า นี่ไม่ใช่คน เงาดำนั้นแนบติดกับหน้าต่าง รอยยิ้มของมันกว้างขึ้น ดวงตาว่างเปล่าจ้องตรงเข้ามา ราวกับมันมองเห็นทุกคนภายในกระท่อม ลูกสาวคนที่สองตัวสั่น เธอยกมือขึ้นปิดหู เสียงกระซิบนั้นยังคงดังต่อเนื่อง เปิดประตู ให้ข้าเข้าไป เสียงนั้นเหมือนดังอยู่ข้างหู แม้พ่อจะปิดประตูแน่นแล้วก็ตาม ลูกสาวคนโตกัดฟันแน่น พ่อเจ้าค่ะ มันคืออะไร ชายชราหลับตาลง น้ำเสียงของเขาต่ำและสั่นเครือ สิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ เงานั้นค่อยๆ เคลื่อนตัวไปตามขอบหน้าต่าง นิ้วมือซีดเผือดลากผ่านกระจก เกิดเสียงแหลมเสียดแทงแก้วหู ลูกสาวคนเล็กสะดุ้งเฮือก เธอหลุดเสียงร้องออกมาเบา ฮ่าฮ่า เงานั้นหยุดชะงัก รอยยิ้มของมันกว้างขึ้นกว่าเดิม เสียงกระซิบเปลี่ยนไป ข้าได้ยินเจ้า หัวใจของทุกคนแทบหยุดเต้น ชายชราหันขวับมามองลูกสาวคนเล็ก ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อย่าส่งเสียงอีก แต่สายไปเสียแล้ว เงาดำนั้นหายไปจากหน้าต่าง และทันใดนั้นเอง เสียงกระแทกดังสนั่นจากบนหลังคา โครม เศษไม้ปลิวกระจาย เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังลงมาจากข้างบน ข้าจะเข้าไปแล้ว ชายชรากระชากแขนลูกสาวทั้งสี่ เร็วเข้า ไปหลบใต้พื้น เขาเปิดฝากระดานไม้ เผยให้เห็นช่องลับใต้กระท่อม ลูกสาวทั้งสี่รีบปีนลงไปอย่างรวดเร็ว ชายชรามองขึ้นไปยังเพดาน ฝุ่นละอองร่วงหล่นลงมาต่อหน้าเขา เสียงบางอย่างกำลังเคลื่อนที่บนหลังคา เล็บแหลมลากผ่านแผ่นไม้ เกิดเสียงขูดเสียดแทงหัวใจ เงานั้นกระโจนลงมาจากข้างบน ชายชราปิดฝากระดานลงอย่างแรง ภายในความมืดใต้พื้น ลูกสาวทั้งสี่กลั้นหายใจ ข้างบน มีเสียงฝีเท้าหนัก ฮ่าฮ่า บางสิ่งกำลังเดินวงเวียนอยู่ในกระท่อม มันกำลังค้นหา เสียงฝีเท้านั้นช้าและหนัก แต่ละก้าวดังสะท้อนอยู่เหนือศีรษะ ลูกสาวทั้งสี่นั่งตัวแข็งใต้พื้นกระท่อม หัวใจเต้นแรงจนแทบกลั้นไม่อยู่ ชายชรากัดฟันแน่น เขาแนบใบหูฟังเสียงด้านบน บางสิ่งกำลังลากเท้าไปทั่วห้อง เสียงเล็บแหลมครูดไปตามพื้นไม้ เกิดเสียงเสียดแทงน่าขนลุก แล้วมันหยุดนิ่ง เงียบกริบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ลูกสาวคนเล็กกำมือพี่สาวไว้แน่น เธอรู้สึกได้ว่ามือของพ่อกำลังสั่น ดวงตาของชายชราเต็มไปด้วยความกังวล ข้างบนเงียบสนิทเกินไป นานผิดปกติ จากนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังมาจากข้างหลังพวกเขา ข้าพบเจ้าแล้ว ลูกสาวทั้งสี่เบิกตากว้าง ร่างของบางสิ่ง ค่อยๆเคลื่อนออกจากเงามืดในช่องใต้พื้น มันอยู่กับพวกเขาตลอดมา เงาดำนั้นค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด มันสูงชะลูดบิดเบี้ยวไม่เป็นรูปร่างที่แน่ชัด ดวงตากลวงโบดำสนิทสะท้อนแสงริบหรี่จากรอยแตกของพื้นไม้ ริมฝีปากซีดเซียวฉีกยิ้มกว้างจนผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง เจ้า หลบไม่พ้นหรอก ลูกสาวคนเล็กรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดิน ชายชรากลั้นหายใจดึงลูกสาวทั้งสี่เข้ามากอดแน่น มือของเขากำพระเก่าๆไว้แน่นจนข้อขาว เงาดำนั้นคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้น แต่ละก้าวของมันส่งเสียงดังเหมือนเล็บครูดลงบนกระดานไม้ กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นรอบตัวพวกเขา ลูกสาวคนโตหลับตาแน่นกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ลูกสาวคนที่สองพยายามข่มความกลัวหันไปกระซิบเสียงสั่น พ่อเจ้าค่ะ เราจะทำอย่างไรดี ชายชราหายใจแรงขึ้น สายตาของเขาจับจ้องที่เงาดำเบื้องหน้า มันหยุดยืนอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาสีดำสนิทนั้นจ้องมองมา ริมฝีปากของมันขยับอีกครั้ง ข้าหิว เสียงนั้นเย็นเยียบและก้องสะท้อนอยู่ในอากาศ ทันใดนั้น เงาดำนั้นพุ่งเข้าใส่พวกเขาอย่างรวดเร็ว ชายชราตะโกนลั่น หลับตา อย่ามองมัน ลูกสาวทั้งสี่รีบทำตาม เงาดำนั้นพุ่งเข้ามาเร็วราวสายฟ้า กลิ่นเหม็นสาบโอบล้อมไปทั่ว ชายชรากำพระเก่าๆในมือแน่น ริมฝีปากขยับสวดบทสวดที่พึมพำไม่ได้ศัพท์ เสียงของเขาสั่นเครือ แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น เงาดำนั้นชะงัก มันกรีดร้องเสียงแหลม เสียงของมันแทรกซึมเข้าไปในหูราวกับเล็บขูดกระจก ลูกสาวคนเล็กสะดุ้งมือปิดหูแน่น พื้นดินสั่นสะเทือน เงาดำนั้นบิดเบี้ยวเปลี่ยนรูปร่างไปมา มันถอยหลังไปเล็กน้อย แต่เพียงเสี้ยววินาทีมันพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง ชายชรากระชากสร้อยพระออกจากคอ เขายื่นมันไปข้างหน้า ไปให้พ้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยพลัง ทันใดนั้น แสงสีทองเรืองรองส่องออกมาจากพระเครื่อง เงาดำกรีดร้องอีกครั้งร่างของมันสั่นสะท้าน มันดิ้นทุรนทุราย ดวงตากลวงโบของมันเบิกกว้าง ราวกับตกใจ ราวกับหวาดกลัว มันเริ่มถอยหลังทีละก้าว ทีละก้าว เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกของมันกลับกลายเป็นเสียงโหยหวน พื้นใต้พวกเขาเริ่มเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งจับตัว เงาดำกำลังจะ มันกำลังจะสลายไป แต่ก่อนที่เงาดำนั้นจะจางหาย มันจ้องมองชายชรา ดวงตาสีดำสนิทของมันเต็มไปด้วยความเคียดแค้น ริมฝีปากของมันขยับ เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วเบา ข้าจะกลับมา ทันใดนั้นร่างของมันบิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนถูกแรงบางอย่างฉุดกระชาก เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังก้องไปทั่ว แล้วมันก็แตกสลาย เหลือไว้เพียงเถ้าสีดำโปรยลงบนพื้นดิน บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด ไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงกระท่อมลั่นไม่มีเสียงกระซิบใดๆ อีก เพียงแต่ความเย็นเยียบยังคงหลงเหลืออยู่ในอากาศ ชายชราหายใจหอบดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า ลูกสาวทั้งสี่ค่อยๆลืมตา พวกเธอกอดกันแน่น มือของชายชราสั่นระริกสายตา จับจ้องไปที่เถ้าสีดำเบื้องหน้า เขารู้ดี นี่ มันยังไม่จบ ชายชราจ้องมองเถ้าสีดำเบื้องหน้า มันนิ่งสนิท แต่ให้ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ลูกสาวคนโตกลืนน้ำลายเอ่ยเสียงสั่น พ่อ มันไปแล้วใช่ไหม ชายชราไม่ตอบ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปใกล้เถ้าสีดำ ปลายนิ้วแตะลงเบา ฮ่าฮ่า ทันใดนั้น เถ้าสีดำนั้นกระจายตัว และขยับได้เอง มันเคลื่อนตัวรวมกันอย่างช้า ฮ่าฮ่า ราวกับมีชีวิต ชายชรากระชากมือลงมาแนบอกดวงตาเบิกกว้าง ลูกสาวทั้งสี่ถอยกรูดกอดกันแน่น เถ้าดำนั้นหมุนวนไปมาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับถูกพายุหมุนโหมกระหน่ำ จากนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ข้าจะกลับมา เสียงนั้นไม่ได้มาจากเถ้าสีดำ แต่มันดังขึ้นจากข้างหลังพวกเขา ชายชราหันขวับ และที่ตรงนั้น มีร่างสูงชะลูดยืนจ้องมองอยู่ในเงามืดของกระท่อม เงาร่างนั้นสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ มันยืนนิ่งสนิทอยู่ในเงามืด ดวงตาสองข้างเป็นโพรงลึกว่างเปล่า ริมฝีปากซีดฉีกยิ้มกว้าง แต่สิ่งที่ทำให้ชายชราต้องขนลุกไปทั้งร่าง คือรูปร่างของมัน มันเหมือนเขา เหมือนชายชราไม่มีผิดเพี้ยน ตั้งแต่ใบหน้า มือเหี่ยวย่น ไปจนถึงเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ มันเหมือนเงาสะท้อนในกระจก เพียงแต่มันไม่มีชีวิต ลูกสาวคนเล็กกรีดร้องออกมา เงาร่างนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของมัน เป็นเสียงเดียวกับชายชรา มันขยับปากพูด แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ริมฝีปากของมันขยับซ้ำ ฮ่าฮ่า เหมือนกำลังพยายามพูดคำบางคำ ชายชราพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาแข็งเป็นหิน หัวใจของเขาเต้นระรัว เงานั้นยกมือขึ้น ช้าๆ แล้วยื่นไปทางลูกสาวทั้งสี่ ปลายนิ้วซีดเซียวชี้ตรงมาที่พวกนาง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เย็นยะเยือก เสียงที่เหมือนเขากำลังพูดกับตัวเอง คืนพวกนางให้ข้า ชายชราสะดุ้งเฮือก หัวใจแทบหยุดเต้นกับคำพูดนั้น คืนพวกนางให้ข้า เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงของมัน แต่เป็นเสียงของเขาเอง เหมือนกำลังพูดกับเงาสะท้อนของตนเองในกระจก ลูกสาวทั้งสี่กอดกันแน่น ใบหน้าของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลูกสาวคนโตเอ่ยเสียงสั่น พ่อ มันหมายความว่าอะไร ชายชราไม่อาจตอบได้ เขาเองก็ไม่เข้าใจเช่นกัน แต่ลึกลงไป เขารู้ว่าคำพูดนั้นมีความหมาย เงานั้นยังคงยืนจ้องเขานิ่ง ฮ่าฮ่าริมฝีปากยังคงขยับซ้ำไปมา คืนพวกนางให้ข้า จากนั้น มันก้าวออกจากเงามืด ร่างของมันชัดเจนขึ้นทุกขณะ มันไม่ใช่แค่เงา แต่มันคือตัวเขาเองในอดีต ชายชราเบิกตากว้าง เงานั้นดูอ่อนวัยกว่าเขาเล็กน้อย แต่ทุกอย่างเหมือนกันไปหมด ตั้งแต่รอยแผลที่มือไปจนถึงสายตาเศร้าหมอง เงานั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ เสียงของมันหนักแน่นขึ้น เจ้าสัญญากับข้าไว้แล้ว ชายชราหัวใจแทบหยุดเต้น สัญญา อะไร เงานั้นยิ้มกว้างขึ้น ดวงตาสีดำสนิทของมันสะท้อนแสงจากตะเกียงริบหรี่ มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ คืนพวกนางให้ข้า ตามที่เจ้าสัญญาไว้ ชายชรารู้สึกถึงบางอย่างแล่นว่าไปทั่วร่าง ภาพในอดีต ภาพที่เขาพยายามลืม มันกำลังไหลย้อนกลับเข้ามา ความจริงที่ถูกฝังเอาไว้ สัญญาที่เขาทำไว้เมื่อนานมาแล้ว สิ่งที่เขาเคยให้ไว้กับมัน เขาจำได้แล้ว ภาพในอดีตพรั่งพรูเข้ามาในหัวของชายชรา ความทรงจำที่เขาพยายามลืมเลือนมาตลอดชีวิต ภาพของเขา ในวัยหนุ่ม ยืนอยู่กลางป่ามืดมิด ตรงหน้าเขาคือเงาดำร่างสูงใหญ่ มันยื่นมือซีดเผือดออกมา และเขายื่นมือไปจับมัน เสียงกระซิบจากอดีตดังสะท้อนในหัว ข้าจะให้เจ้าได้ทุกอย่าง แต่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน เจ้าจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง และลูกสาวทั้งสี่ของเจ้าจะอยู่รอดปลอดภัย แต่เมื่อถึงเวลา เจ้าต้องคืนพวกนางให้ข้า ชายชราหัวใจหล่นวูบ เขาจำได้แล้ว คืนที่ภรรยาของเขากำลังจะเสียชีวิต คืนที่เขาสิ้นหวังจนยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูก ฮ่าฮ่า เขาทำพันธสัญญากับมัน เขาให้คำมั่น ว่าเมื่อถึงเวลา เขาจะคืนลูกสาวทั้งสี่ให้มัน ชายชราสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ลูกสาวทั้งสี่มองเขาด้วยสายตาสับสน พ่อเจ้าค่ะ นี่มันหมายความว่าอะไร เงาร่างนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงของมันเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน มันยื่นมือออกไปตรงหน้าชายชรา ถึงเวลาแล้ว เจ้าต้องรักษาสัญญา ชายชราหายใจหอบถี่ หัวใจของเขากระหน่ำเต้นราวกับจะฉีกขาด เขามองลูกสาวทั้งสี่ ใบหน้าอ่อนเยาว์ของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของพวกเธอ คือดวงตาเดียวกับภรรยาผู้ล่วงลับของเขา เขาไม่มีวันมอบพวกเธอให้มันเด็ดขาด ชายชรากำพระในมือแน่นจนข้อขาว เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับเงาดำเบื้องหน้า แววตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป ข้าจะไม่มีวันคืนพวกนางให้เจ้า เงานั้นหยุดนิ่ง รอยยิ้มของมันหายไปในทันที แววตาดำสนิทของมันวาวโรจน์ขึ้น จากนั้น ทั้งกระท่อมก็สั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว เสียงลมพายุคำรามอยู่รอบตัวพวกเขา ตะเกียงดับลงทันที ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด แล้วเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงก็แผดดังขึ้น เจ้าผิดสัญญา เงาดำนั้นพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว เงาดำพุ่งเข้ามาเร็วราวสายฟ้า ชายชรากระชากลูกสาวทั้งสี่เข้ามากอดแน่น เขาหลับตาลงมือกำพระในมือจนแน่นสุดแรง ข้าจะไม่มีวันยอมให้เจ้าเอาพวกนางไป เงานั้นกรีดร้อง เสียงของมันแหลมสูง ดังก้องไปทั่วทั้งกระท่อม พายุรุนแรงพัดโหมกระหน่ำ ประตูและหน้าต่างสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่ง แต่ทันใดนั้น แสงเรืองรองสีทองสว่างขึ้นจากพระเครื่องในมือชายชรา แสงนั้นค่อยๆกระจายตัวออกไป มันไล่ความมืดมิดออกจากกระท่อม ไล่เงานั้นออกไปทีละนิดทีละนิด เงาดำนั้นกรีดร้องเสียงโหยหวน ร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยว เจ้า ต้องคืนพวกนางให้ข้า เสียงของมันอ่อนแรงลงเรื่อย ฮ่าฮ่า แสงสีทองส่องประกายแรงขึ้น เงานั้นดิ้นรนสุดชีวิต แต่มันไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไป มันถูกฉุดกระชากออกจากกระท่อม เสียงของมันหายไปกับสายลม ทุกอย่างเงียบลงทันที ไม่มีเสียงพายุ ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงความสงบที่โรยตัวลงมา ชายชราเปิดเปลือกตาขึ้น แสงจากพระเครื่องเริ่มจางลง ลูกสาวทั้งสี่ค่อยๆลืมตามองไปรอบๆอย่างตกตะลึง ไม่มีเงาดำอีกแล้ว มันหายไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า ชายชราทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ลูกสาวคนโตรีบเข้ามาประคองเขาไว้ พ่อ พ่อปลอดภัยแล้ว ชายชราพยักหน้าทั้งเหนื่อยทั้งโล่งใจ เขามองหน้าลูกสาวทั้งสี่อย่างรักใคร่ ข้าขอโทษ ข้าเคยทำผิดพลาด แต่ข้าจะไม่มีวันยอมให้สิ่งใดมาพรากพวกเจ้าไป ลูกสาวทั้งสี่กอดเขาแน่น พวกเธอรู้แล้วว่าพ่อของพวกเธอรักพวกเธอมากเพียงใด รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง กระท่อมหลังเล็กยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเงียบสงบ แต่ตอนนี้ไม่มีเงาดำอีกต่อไป มันหายไปตลอดกาล และชายชรากับลูกสาวทั้งสี่ ก็ได้รับอิสรภาพจากคำสัญญาแห่งความมืดนั้นแล้ว